สวัสดี My Way Journey ทุกคนนะครับ กลับมาพบกับผมในคอลัมน์ มอเตอร์เมาส์ กันอีกครั้งในคลิปนี้ก็จะเป็นการกลับมายืนยันอีกครั้งนะครับว่าสำหรับเจ้า XMAX 300 ที่มีการเปิดตัวในฝั่งยุโรปเมื่อช่วงวันที่ 27 ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยณวันนี้นะครับถึงไทยเป็นที่เรียบร้อย ภาพที่ทุกคนได้เห็นอยู่ณขณะนี้คือภาพตัวจริงเสียงจริงของเจ้า XMAX 300 2023 ที่ผมเห็นอยู่ณขณะนี้ไม่มีการนำเจ้า XMAX 300 TechMax มาให้กับกลุ่มสื่อมวลชนกลุ่มแรกในประเทศไทยในการขับขี่ที่สนามช้าง International Circuit ที่บุรีรัมย์นะครับ ก็ยังคงเป็นเจ้า XMAX 300 ที่มีหน้าจอแสดงผล 2 จอเหมือนที่ได้เห็นในตัว TechMax ของทางฝั่งยุโรป คอนเซปต์สโลแกนในปีนี้ของเจ้า XMAX ก็คือ XMAX Connected นะครับ มีการ เชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือเข้ากับตัวรถ โดยผ่านระบบ Y Connect ของทาง Yamaha สำหรับการเชื่อมต่อของตัวหน้าจอกับตัวโทรศัพท์มือถือเนี่ยสามารถที่จะดึงการนำทางจากแอปพลิเคชัน Garmin ไปแสดงบนตัวรถได้ รวมถึงหน้าจอยังคงแสดงรายละเอียดในการประมวลผลของรถต่างๆนานาเช่นเอเวอเรสหรือว่าระยะทางหรือเรื่องของเชื้อเพลิงเองก็ดีนะครับ จะเห็นได้ว่าระบบ Y Connect นั้นมีการเพิ่มเติมออปชันขึ้นมาแตกต่างกว่ารุ่นอื่นๆที่มี Y Connect อยู่ใน Yamaha ในท้องตลาดณขณะนี้สำหรับเจ้า XMAX 2023 เนี่ยมีการนำเทคโนโลยีในการเชื่อมต่อของ Y Connect เนี่ยเข้ามาพัฒนาให้ได้สูงขึ้น จะเห็นว่าหน้าจอแสดงผลนั้นสามารถแสดงผลได้ค่อนข้างมากมายทีเดียว ในส่วนของเบาะนั่งเท่าที่ผมดู footage ณขณะนี้ยังคงใช้เบาะแบบ standard ที่มีการขายเหมือนรุ่นก่อนๆหน้านี้นะครับ ไม่ได้เป็นแบบที่เราเห็นอยู่ใน วิดีโอที่เปิดตัวทางฝั่งยุโรปแต่อย่างใดนะครับ ส่วนสีที่มีการนำมาให้กับพี่ๆสื่อมวลชนกลุ่มแรกของประเทศไทยในการขับขี่ในครั้งนี้นะครับ เท่าที่ผมเห็นก็จะมี Dark Patrol นะครับ แล้วก็มี Icon Blue นะครับ แล้วก็มีสีแดงและมีสีขาว ซึ่ง2สี สีแดงและสีขาวเนี่ยไม่ได้เห็นว่ามีการเปิดตัวทางฝั่งยุโรปแต่อย่างใดนะครับ ในส่วนของสีแดงมีความ special กว่าสีอื่นๆ ตรงที่ว่า เบาะของเขานะครับจะเป็นเบาะดำและมีการเดินด้ายขอบเป็นสีแดง ซึ่งก็สร้างความแตกต่างกว่าตัวอื่นพอสมควรนะครับ ในเรื่องของสีขาวก็จะมีการเพิ่มเติมในเรื่องของลวดลายบริเวณด้านข้างรถทำให้ดูรถดูมีมิติมากขึ้นนะครับนอกจากนี้นะครับในส่วนของ technician ต่างๆที่เกิดขึ้นในรถเนี่ยเท่าที่ผมได้ข้อมูลมาเพียงบางส่วนนะครับจากทาง Product Training ของทาง Yamaha ที่มีการแจ้งให้กับพี่ๆสื่อมวลชนเนี่ย ก็มีการแจ้งว่าในส่วนของเจ้า XMAX 300 2023 เนี่ยมีการปรับเรื่องของ performance มาค่อนข้างมากพอสมควรทำให้ผู้ขับขี่นั้นสามารถสัมผัสและสามารถควบคุมรถ ได้อย่างดีขึ้นกว่ารุ่นก่อนๆ อันนี้ก็ต้องมาดูกันนะครับว่าเมื่อลองขี่เจ้าตัวจริงของเจ้า XMAX 300 2023 แล้วเนี่ย feeling จะแตกต่างกับเจ้า XMAX 300 Gen ก่อนหน้านี้มากน้อยเพียงใดนะครับ อันนี้บอกไม่ได้คงต้องไปลองกันดูเนาะ และแน่นอนว่าในเรื่องของชิลไฟฟ้า ผมว่าน่าจะ 100%แล้วนะเท่าที่ผมเห็นภาพ insert จาก footage ของ Official เนี่ย ก็ไม่ได้มีการแสดงให้เห็นถึงว่ามีระบบกลไกการเลื่อนของชิลแต่อย่างใดนะครับ ก็ต้องไปดูกันว่าในการใช้งานจริงตัวจริงจะสวยหล่อขนาดไหน เปิดตัวในงานนี้วันที่ 1 ถึง 12 ธันวาคมนี้กับงาน Motor Expo 2022 มอเตอร์เมาส์จะเก็บภาพบรรยากาศตอนเปิดตัวและสัมผัสตัวรถจริงๆ โดยมอเตอร์เมาส์เองมาให้ได้ชมกันอีกครั้ง ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามคลิปด้วยนะครับ สวัสดีครับ